อยากให้พี่หลิงอะค่ะเล่าถึงทริปต่างๆที่พา Hadara ไปด้วยหน่อยค่ะ
สองใบเนี้ยเป็นใบที่พี่พาไปเที่ยวที่โมร็อกโกด้วยกันช่วงประมาณแบบ
อืม
3-4 วันแรกพี่ก็ก่อนที่จะถึงซาฮาราค่ะพี่ก็ใช้ใบนี้ใช้ใบนี้ตั้งแต่วันออกเดินทางจากเมืองไทยใช้ใบนี้เสร็จปั๊บพอขึ้นหลังอูฐปุ๊บนี่พี่เปลี่ยนเลย <laughs> เพราะว่าพี่ชอบขนาดของเขาค่ะแล้วก็พี่สังเกตว่าตัวเองเป็นคนชอบกระเป๋าของ Hadara ที่มี pocket ด้านข้างรุ่นนี้เนี่ยเขาจะแบบพิเศษตรงที่พอมี full wallet อะค่ะคือทุกอย่างมันหยิบง่ายแล้วมันดูแลง่ายแล้วสีของเขาเนี่ยคือมันเป็นสีน้ำตาลที่แบบพี่ชอบมากเลยมันเปื้อนไม่ค่อยเปื้อนง่ายแบบนี้ค่ะแล้วก็ขนาดกำลังพอดีคือสะพาย2ใบเนี้ยไปทริปโมร็อกโกใช่ไหมคะสะพายอยู่ประมาณแบบ11วันอะไม่มีแบบว่าปวดไหล่ไม่มีอะไรเลยนะเขาทำให้เรารู้สึกแบบคล่องแคล่วคล่องตัวเวลาเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ใบนี้นะคะใบนี้ก็คืออันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะของ Hadara คือเป็นรุ่นที่แบบเป็นกระเป๋าเดินทางที่แบบใหญ่จุใจมากถ้าขออนุญาตนะคะถ้าเปิดให้ดูกว้างมาก <laughs>
เปิดเลยค่ะ ตัวเท่าพี่หลิงเลย
ตัวแบบใส่คนแบบใส่เด็กไปได้หนึ่งคน <laughs> ใส่เด็กไปได้เลยหนึ่งคนนะคะอันนี้ก็คือแบบดีมากนะคะใบนี้นี่คือตะลุยไปด้วยกันแบบทริปเหนือจดใต้ไปหาดใหญ่ไปแบบจังหวัดใกล้เคียงก็จะเอาไปบ่อยลงมาบ่อยสุดก็กรุงเทพค่ะกรุงเทพเนี่ยบ่อยสุดละมันจะมีใบหนึ่งที่ครั้งที่แล้วพี่มาแล้วเพื่อนซื้อให้เป็นใบทรง
อืม
Half Moon นะคะแล้วเขาซื้อสีแชมเปญมาให้อีกวันฝนกระหน่ำแบบ <laughs> ฝนกระหน่ำแบบเละเลยพี่ก็เลยโทรบอกเพื่อนว่าแกกระเป๋าเปียกหมดแล้วแต่เชื่อไหมคะพอกลับมาถึงบ้านคือแห้งแบบกริบเลยอะแล้ววันนั้นพี่จำได้เลยออกไปกินข้าวนี่คือแบบฝนตกแบบกระหน่ำมากๆแต่พอกระเป๋าโดนฝนแล้วกลับมาบ้านอะคือพอเราเช็ด
อืม
ตั้งไว้แป๊บเดียว แห้งแห้งกริบเลยพี่ก็เลยแบบ
ว้าว
กระเป๋าเขาแบบมันดีจริงๆอะ